ยุทธศาสตร์ความร่วมมือของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสที่นายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในระหว่างวันที่ 11-13 ตุลาคม 2556 เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ และถือโอกาสร่วมลงนามความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนในหลาย ๆ ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านความสัมพันธ์ ช่วยส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีน ด้านที่ 2 ด้านเศรษฐกิจ ประเทศไทยกับประเทศจีน ร่วมส่งเสริมการค้าระหว่างกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันได้แก่ 1. การส่งออกสินค้าทางการเกษตร อาทิเช่น ข้าว ยางพารา มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน และผลไม้ ด้านเศรษฐกิจ ไทยเสนอให้นักลงทุนจีนมาตั้งโรงงานในประเทศไทย ซึ่งเป็นโรงงานที่ใช้สินค้าทางการเกษตรเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิต 3. การลงทุน ไทยได้เชิญชวนให้จีนเข้ามาเป็นโบรกเกอร์ในตลาดสินค้าเกษตร และจัดตั้งธนาคารเพื่อเป็นการลดต้นทุน และลดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินหยวนในการซื้อขายสินค้า และธุรกรรมอื่น ๆ ปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์ของจีนอยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มเติมการนำเข้า ข้าว ยางพารา และมันสำปะหลังจากไทย ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและความเชื่อมโยงในภูมิภาค โครงการความร่วมมือด้านรถไฟ คืบหน้าอย่างรวดเร็ว ทั้งสองประเทศพร้อมลงนามความร่วมมือว่าด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านรถไฟในประเทศไทย เพื่อเป็นการเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทย จีน ลาว เวียดนาม และกลุ่มประเทศอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ ด้านที่ 4 ด้านการยกเว้นการตรวจลงตราหนังสือเดินทางธรรมดาระหว่างไทยจีน เพื่อส่งเสริมการเดินทางไปมาระหว่างไทยจีนให้มีความสะดวกและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น อีกทั้งประโยชน์ด้านการค้าและการท่องเที่ยวระหว่างกัน ด้านที่ 5 ด้านการศึกษาเพื่อตอบสนองความต้องการด้านแรงงานให้มีทักษะทั้งทางด้านการสื่อสารและด้านฝีมือ ด้านที่ 6 ด้านความสัมพันธ์อาเซียนกับจีน ประเทศไทยถือเป็นสื่อกลางในการประสานความร่วมมือระหว่างจีนกับกลุ่มประเทศในอาเซียน และในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศได้ร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความร่วมมือระหว่างภาครัฐไทย จีนจำนวน 6 ฉบับ ความร่วมมือกับประเทศจีนด้านอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการไทยและจีนร่วมกันลงนามความร่วมมือด้านอาชีวศึกษาในโอกาสที่นายหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 2556 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาระดมสมองหาแนวทางการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนระดับอาชีวศึกษา นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ให้ความสำคัญกับการปฏิรูปการจัดการเรียนการสอนภาษาจีนและภาษาอังกฤษตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องนโยบายการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาจีนระดับอาชีวศึกษาโดยภาษาจีนเป็นภาษาที่มีความสำคัญอย่างมากใช้สำหรับการสื่อสารในชีวิตประจำวันการปฏิบัติงานในภาคอุตสาหกรรมและการติดต่อซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศ นายชัยพฤกษ์เสรีรักษ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาคาดหวังให้การจัดการเรียนการสอนภาษาจีนระดับอาชีวศึกษาเป็นเรื่องปกติเหมือนกับการสอนภาษาอังกฤษเน้นการสอนภาษาจีนเพื่อการสื่อสารด้านระดับการเรียนควรเปิดสอนทั้งระดับปวช ปวส และระยะสั้นด้านเนื้อหาแบ่งการศึกษาออกเป็นการสื่อสารภาษาจีนวัฒนธรรมจีนและอาชีพที่ใช้ภาษาจีนร่วมมือกับสำนักงานการส่งเสริมการสอนภาษาจีนฮั่นปั้นและสถานประกอบการด้านหลักสูตรแบ่งเป็น2ลักษณะคือหลักสูตรที่ใช้ร่วมกันและหลักสูตรเฉพาะของแต่ละสถานศึกษาทั้งนี้ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องมาตรการการปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาจีนระดับอาชีวศึกษามีดังนี้มาตรการที่ 1 การจัดการเรียนการสอนภาษาจีน มาตรการที่ 2 การพัฒนาหลักสูตรภาษาจีน มาตรการที่ 3 การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนภาษาจีน มาตรการที่ 4 การวัดผลและประเมินผล มาตรการที่ 5 การพัฒนาครูภาษาจีน มาตรการที่ 6 การเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีน กิจกรรมความร่วมมือระหว่างอาชีวศึกษากับสาธารณรัฐประชาชนจีน นำคณะผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาไทยเดินทางไปศึกษาดูงานและร่วมลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยภาษาต่างประเทศกวางสีเมืองหนานหนิงมณฑลกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีน นำคณะผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาไทยเดินทางเข้าร่วมงาน China ASEAN Exhibition and Forum ณ ศูนย์แสดงนิทรรศการเมืองหนานหนิงมณฑลกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีนต้อนรับคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยหนานหนิงจำนวน 4 คนและจัดพิธีลงนามความร่วมมือการจัดการศึกษาร่วมกันณวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานีโดยมีสถานศึกษาเข้าร่วมลงนามจำนวน 18 สถานศึกษา นำคณะผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวะไทยเดินทางไปศึกษาดูงานและลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยป่าไม้ภาคตะวันตกเฉียงใต้เมืองคุนหมิงมณฑลยูนาน นำครูผู้สอนอาชีวะไทยเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรรถไฟความเร็วสูงสำหรับครูผู้สอนที่มหาวิทยาลัยหนานหนิงมณฑลกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีครูผู้สอนเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 26 คนจากสถานศึกษาอาชีวศึกษาไทยจำนวน 21 สถาน นำคณะผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวะไทย นิเทศและติดตามครูอาชีวะไทยที่เข้าร่วมการฝึกอบรมหลักสูตรรถไฟความเร็วสูงณมหาวิทยาลัยหนานหนิงโดยมีผู้บริหารสถานศึกษาร่วมเดินทางจำนวน 8 คนและศึกษาดูงานโรงเรียนมัธยมอาชีวะการท่องเที่ยวกุ้ยหลินเมืองกุ้ยหลินมณฑลกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีน ต้อนรับคณะผู้บริหารจำนวน 6 คนจากโรงเรียนมัธยมอาชีวศึกษาการท่องเที่ยวกุ้ยหลินเมืองกุ้ยหลินมณฑลกวางสีสาธารณรัฐประชาชนจีนและจัดพิธีลงนามความร่วมมือการจัดการศึกษาร่วมกันณห้องประชุม 1 วิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ สถานศึกษาที่มีภูมิประเทศตรงตามยุทธศาสตร์ในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีวิทยาลัยเทคนิคพะเยา วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยาวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีและวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี สถานศึกษาที่มีภูมิประเทศตรงตามยุทธศาสตร์ในเรื่องของการท่องเที่ยวและการโรงแรม ได้แก่วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีและวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรา ถึงเวลาแล้วที่อาชีวศึกษาไทยต้องก้าวสู่แนวหน้าตลาดแรงงานฝีมือเพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศไทยในประชาคมอาเซียน
คืออนาคต งดงาม สู่โลกกว้างยังมีศักดิ์ศรี มีเกียรติในสังคม